สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาว ราศีเมษท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะ ท่านใดที่เกิดในลัคนาเมษท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ ชาวราศีเมษทุกท่านคะในช่วงวันที่ 1-10 ตุลาคม 2568 ท่านมีเรื่องเฮงๆมีเรื่องคือมีโชคมีลาภ เกิดขึ้นหรือไม่ ถ้ามีเกี่ยวกับอะไรนะคะเรื่องเฮงๆมีค่ะ จะมาจากไหนสำหรับคลิปนี้จะบอกการงานการเงินและโชคลาภให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะว่าถ้าท่านมีโชคมีลาภมีเรื่องเฮงๆแล้วเรื่องเฮงๆจะมาจากไหนนะคะมาจากงานมาจากเงินหรือเปล่ามารับฟังกันได้เลยค่ะ ชาวราศีเมษในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้เอาแบบนี้แล้วกันช่วงนี้ชาวราศีเมษโดยภาพรวมท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขนะ เป็นคนที่มีความสุข การทำงานก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีไม่ค่อยจะมีปัญหามากเป็นที่รักของคนรอบข้างแม้แต่เพื่อนร่วมงานก็ดูเหมือนว่า ไม่ค่อยจะทำให้ท่านอึดอัดใจคือศัตรูจะห่างหายไปจากตัวท่านถ้าจะเป็นคนที่ entertain ลันลาไม่ค่อยคิดอะไรมากนะคะท่านใดที่รับจ็อบรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำในช่วง10วันนี้ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขกับการทำงานนะเพราะว่าการทำงานของท่านค่อนข้างที่จะหลากหลายและงานที่เข้ามาก็เป็นอะไรใหม่ๆที่ค่อนข้างที่จะทำให้ท่านนั้นสนุกสนานกับการทำงานนะคะและท่านใดที่ทำงานประจำด้วยเช่นเดียวกัน ท่านจะมีความรู้สึกว่า คนในที่ทำงานให้การช่วยเหลือดีไม่ค่อยมีใครมาพูดให้ท่านนั้น มีความรู้สึกว่าโกรธเคืองหรือว่าขุ่นเคืองใจนะคะเดินไปไหนมาไหนก็มีแต่คนยิ้มให้ที่ผ่านมาโอ้โหทำอะไรก็มีแต่คนขัดขวางนะคะนำเสนอโปรเจกต์ก็ดูเหมือนว่าคอยขัดแข้งขัดขาทำอะไรก็ท่านก็ผิดไปหมดนะคะ หน้าบึ้งหน้างอทั้งๆที่ท่านไม่ได้ทำอะไรให้แต่สภาพแวดล้อมการทำงานของท่านในช่วง10วันนี้นะคะท่านจะมีความสุขกับการทำงานมีคนคอยช่วยเหลือดีการงานของท่านก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นไม่ค่อยมีปัญหามากถึงจะมีปัญหาเข้ามาก็เป็นปัญหาที่ท่านคุ้นชินส่งผลให้ท่านแก้ไขกับปัญหาได้ไวท่านเป็นคนที่เฉลียวฉลาด เป็นคนที่ คือเหมือนกับว่า เหมือนจะเล่นเวลาที่พูดคุยสนุกสนานแต่ถ้างานมาท่านจะจริงจังนะคะอารมณ์เหมือนกับว่าเรื่อยๆไม่มีพิษมีภัยกับใคร ฉันปล่อยจอยในช่วงนี้นะคะ มีการเดินทางเป็นระยะระยะ โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางขนส่งต่างๆอาจจะงานบริการ ส่งอาหาร รับส่งลูกค้าประมาณนี้นะคะโอ้โหในช่วงนี้นะคะงานของท่านเข้ามาดีมากลูกค้านิยมชมชอบเขาจะแนะนำกันปากต่อปากจะมีการเดินทางเกี่ยวกับงานเป็นระยะระยะ หรือถ้าท่านตั้งใจที่จะไปไหนท่านจะได้ไปมีการติดต่อกับผู้คนมากหน้าหลายตาท่านจะได้สัมผัสกับสังคมใหม่ๆซึ่งท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนจะได้เดินทางไปยังสถานที่แปลกใหม่นะคะเห็นวิวทิวทัศน์สวยๆได้เห็นตึกรามบ้านช่องที่แปลกหูแปลกตานะคะ จะท่านใดที่มี หน้าที่อยู่แต่บริษัทหรือว่าออฟฟิศไม่ได้มีหน้าที่ออกทำงานนอกสถานที่จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องออกทำงานนอกสถานที่ค่ะอาจจะเป็นตัวแทนของใครบางคนหรือว่าทำงานแทนคนอื่นนะคะหรืออาจจะเป็นตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่โดยภาพรวมในเรื่องของการงานท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังในช่วงระยะเวลานี้นะคะถ้าท่านจะตัดสินใจอะไรก็ตามอย่าหูเบาเชื่อคนง่ายอย่าเชื่อในสิ่งที่ท่านเห็นระวังจะเจอข่าวลวงระวังสิ่งที่ท่านเห็นอาจจะไม่ใช่อย่างที่ท่านเห็นก็ได้นะคะ ฉะนั้นคิดให้ดีๆแล้วค่อยตัดสินใจระวังถูกหลอกถูกโกงระวังโดนเอารัดเอาเปรียบโดยเฉพาะท่านใดที่รับงานต่อจากคนอื่นท่านจะต้องถามรายละเอียดของงานให้ชัดเจนระวังจะเจองานที่มีปัญหางานยากงานหินแต่เขาไม่บอกให้ท่านทราบล่วงหน้านะคะและที่สำคัญการพูดคุยเรื่องงานในช่วงนี้ท่านจะต้อง พูดคืออย่าไว้ใจคนมาก ระวังโดนเอารัดเอาเปรียบโดยเฉพาะท่านใดที่รับงาน พิเศษทำควบคู่กับงานประจำนะคะถ้ามีใครนำงานมาให้ถ้ามีใครเข้ามาจ้างงาน ท่านอย่าไว้ใจเยอะ ต่อให้เป็นคนที่ท่านนั้นรับงานเป็นประจำก็ช่าง เพราะช่วงนี้ท่านจะโดนเอารัดเอาเปรียบเรื่องงาน นะคะก็มีอยู่บ้างนะก็ใช่ว่าจะสบายใจตลอดทุกเรื่อง มันจะมีเรื่องให้ท่านได้คิดอยู่บ้างนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ถือว่าท่านผ่านฉลุยถ้าท่านระมัดระวัง นะคะละเอียดรอบคอบนิดนึงถ้าท่านเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบอยู่แล้วก็เพิ่มรายละเอียดขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะถามเยอะๆเลยค่ะท่านจะได้ไม่โดนเอารัดเอาเปรียบนะจะได้ไม่เหนื่อยมากกว่า รายรับที่ท่านได้นะคะ จะได้ไม่เสียเปรียบคนอื่นด้วยเพราะชาวเมษนี่เป็นคนที่ ถ้าไว้ใจใครนี่ก็จะเต็มที่เลยนะ ในเรื่องของการเงินนะคะการเงินของท่านยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีนะหมุนเงินได้หมุนเงินคล่องมีดวงได้เงินพิเศษจากงานพิเศษมีดวงได้เงินถ้าท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะหรือว่าท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางงานบริการต่างๆนวดแผนไทยนะคะทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหารับเหมาต่อเติมช่วงนี้รายรับของท่านเข้ามาดีนะคะจะมีคนเข้ามาจ้างงานท่านเพิ่มขึ้นบางท่านต้องปฏิเสธงานกันเลยทีเดียวนะเพราะว่ารับงานแล้วท่านไม่มีเวลาที่จะทำให้ชาวราศีเมษนี่จะเป็นคนที่ว่า ถ้างานเยอะเกินไปท่านคิดดีแล้วว่า อาจจะผลงานอาจจะออกมาไม่ดีเท่าที่ควรท่านจะไม่รับท่านจะรับงานเท่าที่ท่านทำได้เพราะว่าท่านจะจริงจัง กับสิ่งนั้นงานต้องออกมาดีสมกับที่มีคนเข้ามาจ้างงานนั่นเองนะคะการเงินเข้ามาดีค่ะแต่ว่ารายจ่ายยังคงเยอะนะคะท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทางค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับรถยานพาหนะจะเพิ่มขึ้นหมดเงินไปกับการท่องเที่ยวหรือไม่ก็หมดเงินไปกับการเปย์คนรอบข้างซื้อนั่นซื้อนี่ให้กับบุตรหลานคนที่รักและเคารพนะคะหรือถ้าท่านใดที่มีสัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้านก็อาจจะหมดเงินไปกับการเปย์น้องหมาน้องแมวก็เป็นไปได้และที่สำคัญนะคะช่วงนี้ท่านมีดวงได้ซื้อสิ่งของนะมีดวงได้สิ่งของถูกใจแต่ว่าอยากให้ท่านระมัดระวังนิดนึงถ้าท่านจะซื้ออะไรก็ตามดูให้ดีๆระวังจะได้สินค้าที่ไม่ตรงตามที่ท่านต้องการนะคะระวังลูกพ่อค้าแม่ค้าเอารัดเอาเปรียบเพราะว่าช่วงนี้ ท่านมีดวงจะเสียเงินในส่วนที่ไม่สมควรจะเสียระวังจะเสียความรู้สึกจากการช่วยเหลือคนอื่นหรือว่าให้คนอื่นกู้ยืมเงินระวังถูกหลอกยืมเงินนะคะโดยภาพรวมแล้วท่านจัดการบริหารเงินได้ดีแต่ว่าท่านค่อนข้างที่จะใช้เงินเก่งนะระมัดระวังเรื่องการใช้เงินนิดนึงเพราะว่าจะมีรายจ่ายปุบปับฉับพลันเข้ามาการเงินบางอย่างอาจจะต้องรอต้องลุ้นอยู่บ้างแต่สุดท้ายแล้วท่านจะได้มาช่วงนี้ถ้าท่านคาดหวังเงินจากส่วนใดก็ตามนะคะ มีโอกาสได้มาแต่อาจจะไม่ตรงตามกำหนดเวลาที่ท่านควรจะได้ฉะนั้นถ้าท่านจะรับงานต่อจากใครถึงได้บอกเอาไว้ว่า ท่านจะต้องคุยรายละเอียดให้ชัดเจนระวังโดนเอารัดเอาเปรียบระวัง ได้ไม่คุ้มค่าเหนื่อยและการเงินบางอย่างถ้าท่านจะได้เงินจากที่ใดกำลังรอคอยเงินจากที่ใดก็ตามนะคะท่านจะต้อง สะกิดเข้าไปเรื่อยๆว่าจะต้องชำระเงินให้ตรงตามกำหนดเวลานะ เลทเลื่อนไม่ได้นะ ท่านจะได้ตรงเวลาแต่ถ้าท่านนิ่งเฉยนะคะ การเงินที่ท่านควรจะได้บางอย่างอาจจะต้องลุ้นอยู่บ้างรอคอยอยู่บ้างแต่สุดท้ายแล้วจะได้มาค่ะโดยภาพรวมมีเรื่องเฮงๆเกิดขึ้นนะคะ เกี่ยวกับ2เรื่องคือการงานและการเงิน ถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ้างได้ไหมก็ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็พอมีลุ้นแต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะนะคะเพราะว่าโชคลาภจากตรงนี้มีน้อยมากๆดูๆแล้วเงินที่ท่านจะได้เพิ่มเข้ามาจะมาจากงาน มาจาก ไอเดียและสติปัญญาการลงมือทำค่ะ ขออวยพรให้ชาวราศีเมษทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ